สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ หลังตำลาวออกครับผม ครับ งวดนี้ออก 15291 เด้อครับผม ครับ 15291 ครับ กับบ่ค่อยได้เฮแฮงปานใดครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มีหลายเซียนหลายอาจารย์เพิ่นก็เข้าอยู่ครับผม บ่ว่าจะเป็น 52 ครับผม หรือว่า 91 ครับ คลิปนี้ก็มาเชียร์ก็มาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC เช่นเคยครับผม ครับ เฮ็ดเป็นประจำครับพี่น้องเนาะ หลังตำลาวออกครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผม ครับ สำหรับแนวทางตำลาวที่อาจารย์หรือว่าเซียนเพิ่นให้เข้าเด้อครับผม อาจารย์เก่งนางรองครับผม มาแรงครับพี่น้องเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม งวดก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เข้าครับผม 94 ครับ 94 49 หรือว่าจะเป็นพี่รุ่งตะวัน หรือว่าอาจารย์เอจังซี่ครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ติดไว้ครับ พ่อชนินครับพี่น้องครับ ส่วนนำเชียร์ก็เข้าตัวเด่นครับผม เข้าที่ 4 ครับ เอาคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวชุดสรุปครับผม เป็นข้อมูลตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 17 ครับผม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวในชุดนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวมาสรุปข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ครับผม ออก 15291 ครับ ก็มีอยู่เป็นบางส่วนครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเข้าอาจารย์เอนี่ครับผม เข้ามาต่อเนื่องครับผม อาจารย์เอ 2552 เด่นเพิ่นก็เข้า 1 กับ 2 ครับ เลขติดเข้า 5 ครับพี่น้อง อาจารย์เอ อาจารย์เก่งนางรองงวดนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
บนล่างเลยเฒ่า
แม่น เด่น 1 กับ 2 มาอีหลีครับพี่น้อง 1 กับ 2 แล้วก็เลข 19 กับ 25 ครับผม นี่ครับ อาจารย์เก่งนางรอง อาจารย์สุเมธเด่นไม่พลาดครับผม 9 แต่ว่าเพิ่นบ่มี 91 9 มาดีเนาะ ว่าให้กับ 94 พี่รุ่งตะวัน 52 ตรงๆ ครับผม ครับ เด่นเข้าที่ 2 เด้อครับผม ครับ พี่รุ่งตะวันก็เดินดีครับ ย่าน้อยครับผม ไม่พลาด นี่ งวดนี้เข้า 5 ส.สวนยางหลุดครับผม
เพิ่นว่ามีไทยบ่คือเฒ่า
ย่าน้อยติ เดี๋ยวไปถามให้ พ่อลาดพร้าวครับผม เข้า 9 แล้วก็สูตรที่ 2 กอดข้อกันครับผม 2 กับ 5 ครับ พ่อชนินครับผม
โอ้
เข้า 25 ครับผม ตัวกลับ พ่อชนินครับ เพิ่นเน้น 9 แต่ว่าเป็น 91 อาจารย์คนโคราชครับผม เขาตัวเด่นนะครับผม 9 กับ 2 ครับ 9 กับ 2 แยกกันไปครับ เลขตำลาวสิไหลไปไทยบ่ครับผม สามสำนักนี่เพิ่นชนกัน 4 กับ 5 ก็คือเข้าตัวเด่น 5 ได้ครับผม ถือว่าเป็นชนเด่นมาอยู่ 5 ก็คือน้ำเชียร์กับย่าน้อยเพิ่นชนกัน 4 กับ 5 ครับ สูตรน้ำเชียร์กะเข้าสูตรที่สูตรใหม่อะครับผม อันนี้เก่ามาเชียร์เข้า 9 กับ 1 ครับผม ครับ
เขาวิ่นกันอยู่พี่เฒ่า แม่น แถว 1 แถว 2 พุ้น
แล้วก็เด่นเดินดีครับผม 1 กับ 2 ครับ สำหรับอาจารย์เซียนกระทุ่มแบน เข้า 9 ครับพี่น้องเนาะ เข้า 9 อาจารย์สมศักดิ์เข้าแต่ตัวเด่น 5 ครับ แอดยืนเข้ารูด 2 ครับผม ครับ แอดยืน ครับ ส่วนมากจะเข้าตัวเด่นนะครับผม
ตะกี้วิ่งตัวเดียวเลยเถอะ
แม่น
สุดยอด
อาจารย์เอกเข้า 9 ครับ นี่สูตรใหม่น้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ เข้า 5 เด้อครับผม
โอ้ย
สูตรเดิมหลุดครับผม เอามาว่ากันใหม่ครับผม
เสียดายเนาะ
ครับ ตามกันต่อ ครับพี่น้องครับผม ครับ กะมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ครับผม ครับ จั่งใดกะระวังให้ดีนะครับผม ลาวไปไทยก็ได้เด้อครับผม ไหลไปไทยครับ 152 ครับ หรือว่า 91 ครับพี่น้องเนาะ อาจตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้ครับผม ครับ ลองไปเทียบเบิ่งครับ ไปลุ้นเบิ่งก็ดีครับพี่น้องเนาะ กันไว้ สำหรับอาจารย์ใดเซียนใดเพิ่นมาก่อนครับผม แนวทางตำลาวนำเชียร์พารวยก็จะฟ้าวลงให้กับพี่น้อง FC ครับผม สู้กันต่อวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 68 ครับผม เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภ บ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยครับผม 16 ตุลาคม 68 หรือว่าตำลาว 17 ตุลาคม 68 ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ท้ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขออนุญาตขายครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะ แนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ FC เพิ่นถามมาว่าน้ำเชียร์ใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชม หน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชียร์ใส่มาสิเข้า 3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก้ามาเชียร์นี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม แม่เอฟซีเพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใช้ถืกแน่บ่ถืกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถืกเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แพงค่ะ หลักร้อย ใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ใบเดียวค่ะ ต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะ เซรั่มหน้าค่ะ
เซรั่มหน้าครับผม หลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่เอฟซีก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เซรั่ม แล้วก็มาเป็นนี่ค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับค่ะ ใช้ดีค่ะ กันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับ น้ำหอมพร้อม
ค่ะ เป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอม หอมอ่อนๆ หอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าแม่เอฟซีเพิ่นถืกเลขลาว ก็มาอุดหนุนนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์แหน่เด้อค่ะ
ครับ
ใช้ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็ 2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์ใช้ แม่เอฟซีกะพ่อเอฟซีเพิ่นกะอุดหนุนทุกมื้อค่ะ เอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ 0984740683
ค่ะ
ต้องขึ้นเป็นหน้านำเชียร์เด้อครับผม ใส่หมวกครับผม เป็นลายนำเชียร์
ค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ